จ้ำจี้มะเขือเปาะแปะกระเทาะหน้าแว่นพายเรืออกแอ่นสาวอาบน้ำท่าไหนกระจกไหนส่องเยี่ยมเยี่ยมมองมองแล้วคุณทองร้องกู้ น้องนาถ
<laughs>
น้องนาถก็ซุปทีนี้เหลือยายกัน จ้ำจี้มะเขือเปาะแปะกระเทาะหน้าแว่นพายเรืออกแอ่นสาวหนุ่มๆอาบน้ำท่าไหนอาบน้ำท่าวัดเอากระจกไหนส่องเยี่ยมเยี่ยมมองมองลูกคุณทองแล้วกู้ อ่า
อ่ะน้องนาดไข่หนึ่งฟองวางอยู่บนโต๊ะอ่ะตาน้องนาดชวนยายเล่น
อ่า อ่า
ไข่หนึ่งฟองวางอยู่
ไม่ใช่ ไข่ห้าไข่ห้าฟองวางอยู่บนโต๊ะ
ออก ไข่สี่ฟองสิมีสี่ฟอง
แตกดังโป๊ะเหลือไข่สามฟองไข่สามฟองวางอยู่บนโต๊ะแตกดังโป๊ะเหลือไข่สองฟองไข่สองฟองวางอยู่บนโต๊ะแตกดังโป๊ะเหลือไข่หนึ่งฟองไข่หนึ่งฟองวางอยู่บนโต๊ะแตกดังโป๊ะเหลือไข่สามฟอง
อ่า โอ้ยน้ำลายไหล
<laughs>
อืม อืม
อ่ะต่อไปทีนี้
มีอะไรเล่นอีก
ลีลีค่ะอืม
ไปฉุบ
อ่ะ
เดี๋ยวยายก็จะเล่นลีลีข้าวสาร
ดีๆให้แม่แม่มาจับมือยาย
อ่ะคุณแม่ถ่าย
อ่า
วิดีโออยู่
พอแล้ว
เอาหนูหนูถ่ายกับยายใช่ไหมมา
พอแล้ว
มา มาเล่นลีลีข้าวสารสองกระดานข้าวเปลือกเด็กน้อยตาเหลือกกดข้าวใส่จาน
กัน มาแม่มาเล่นกัน
โอเคโอเค
อ่า
แม่เอามือแตะกับยายนะ
เออเดี๋ยวเล่นลีลีข้าวสารกันนะคะ
อ่า
เดี๋ยวหนูก้มแล้วก็พอพอพูดจบปะแล้วก็เอาเอามือมาหลังเลยนะ
อ่า อ่า
ค่ะ
เอามือทำแบบเนี้ย
อือหืออ่ะนะมาสวัสดีค่ะก่อน ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องนาด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
อ่า